นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการต่อ Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ เข้าคอมนะครับไอตัวนี้เป็นตัวปุ่ม Reset แล้วนี่เป็นที่ต่อต่อสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้ข้างหลัง โอเคครับ ก็ใส่ ยู เอส บี มา ใส่ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อเข้าคอม แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ก็ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ให้ไฟมันขึ้น โอเค แล้วมันก็จะก็จะมีจุดตรงนี้นะครับ เอาไว้ต่อเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งกลุ่มผมเนี่ยครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ สอง ตัว เซ็นเซอร์สองตัวนะครับ เป็นตัวอันนี้ตัวจับความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตรวจจับโลหะ ซึ่งก็จะต่อเข้าวันนี้นะครับ สามเส้นเนี่ยครับ มาต่อเข้าตรง เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็จะเป็น Win วี ไอ เอ็น นะครับ แล้วก็จะเป็น จี เอ็น ดี นะครับ สาม สาม สามจุดนี้นะครับ